สวัสดีครับช่องแคคตัสหัวหิน 38 ครับ วันนี้นะครับเรามียิมโนนะครับที่กราฟบนตอแก้วมังกรแบบนี้นะครับ เป็นตอแก้วมังกรที่มีสภาพที่เสื่อมสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการรีกราฟกันครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูกันครับว่ามีวิธีการทำยังไงกันบ้างนะครับ นี่คือยิมโนนะครับที่กราฟบนตอแก้วมังกรนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับตอแก้วมังกรส่วนนี้นะครับ เขาจะเสื่อมสภาพนะครับ เนื่องจากแก้วมังกรเนี่ยก็คือเขาจะมีอายุสั้นนะครับ ประมาณ 1-3 ปีก็จะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการรีกราฟ ยิมโนตัวนี้นะครับ ไปที่ตอสามเหลี่ยม ซึ่งเขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวกว่านะครับ สาเหตุที่ก่อนหน้านี้ที่เรากราฟบนตอแก้วมังกรก็เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีตอสามเหลี่ยมนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องกราฟตอที่มีไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเด็ดหน่อมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมาทำความสะอาดอุปกรณ์ด้วยแอลกอฮอล์เหมือนเดิมนะครับ ตอแก้วมังกรครับข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือเขาจะมีแกนตอที่แข็งนะครับ แกนตอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะครับ อันนี้คือแกนตอของเขา เวลาเราหั่นไปนะครับ เพื่อนๆก็คือหั่นให้มันเผื่อไว้นิดหนึ่งนะครับ พอเพื่อนๆตัดมาเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือเราจะ ทำการหั่น ให้เขาเหลือแกนตอนิดเดียวนะครับ เพราะว่า เราจะได้หักออกมาจาก เราจะได้หักหน่อนะครับ ออกมาจากแกนตอง่ายๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราหักเนี่ย มันต้องออกแรงเยอะ เราก็จะตัดให้ เล็กๆก่อน แค่ชนหัวไม้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้า เราไปกราฟแก้วมังกรที่แก่นะครับ แกนตอของเขาตรงนี้จะแข็งมาก เราต้องใช้ครีมนะครับ หนีบแล้วก็ ดันเบาๆนะครับ ให้เขาหลุดมานะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราจะต้องเหลาให้เล็กๆก่อนนะครับ อันนี้คือหลุดมาแล้ว ส่วนตรงนี้ก็คือจะมีเขาเรียกว่าเศษของแกนตออยู่นิดหน่อยนะครับ เราก็จะทำการปาดให้เรียบเพื่อจะนำไปกราฟนะครับ พอเราได้หน่อมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการปาดให้เรียบ แบบปกติในการกราฟนะครับ ค่อยๆเฉือนไปนะครับ เราก็สังเกตว่า ส่วนที่เป็น เนื้อของ ตอแก้วมังกรครับ ให้หมดไปนะครับ ค่อยๆไล่เฉือนทีละนิดนะครับ อันนี้เราต้องคอยสังเกตนะครับว่าเป็น ท่อน้ำเลี้ยงของ ตอแก้วมังกรเก่า หรือท่อน้ำเลี้ยงของหน่อตัวนี้นะครับ ก็จะเฉือนไปอีกนิดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆนะครับ บางๆนะครับ อันนี้น่าจะใกล้หมดแล้วครับส่วนที่มันเป็นของแก้วมังกร ถ้าเพื่อนๆเลือกได้นะครับแนะนำให้ กราฟบนตอสามเหลี่ยมไปเลยนะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่า บางทีเรารีกราฟเนี่ย เราก็ไม่แน่ว่าแกนตอเก่านะมันฝังอยู่หรือเปล่า คือถ้ามันฝังอยู่ลึกมากเนี่ยเอาไม่ออกเนี่ยบางทีเรารีกราฟไปเนี่ยก็ ทำให้เน่าภายหลังได้ง่ายครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามี เศษอะไรอยู่ระหว่างรอยต่อของหน่อกับตอใหม่ครับ ปาดอีกนิดนึงก็น่าจะได้นะครับ อันนี้นะครับก็น่าจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงของหน่อแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียม ตัวตอสามเหลี่ยมกันครับ อันนี้คือตอสามเหลี่ยมแบบตัดสดนะครับ เวลาเพื่อนๆตัดมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการเด็ดหนามก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเด็ดหนามตอสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตอสามเหลี่ยมที่มีรากแล้วยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ส่งหัวไม้ได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนตอสามเหลี่ยมแบบตัดสดนี้นะครับ ก็คือเขาจะยังไม่มีรากเราจะต้องทำการ ใส่ในกระถางนะครับ อุดเขาเพื่อจะให้ เขาตั้งตรงนะครับ เราจะได้ทำการกราฟง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ หากระถางมา1ใบนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์อุดไปเลยครับ อันนี้เราอุดเพื่อที่จะประคองต้นเขาไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเวลาเรากราฟเนี่ย ก็คือจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะทำการ ปาดยอดของตอสามเหลี่ยมก่อนนะครับ หลังจากเราปาดยอดแล้วนะครับ เราก็จะทำการปาดมุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้ที่เราปาดก็เพราะว่าเวลา บาดแผลที่เกิดจากการปาดยอดเนี่ย เวลาเขาแห้งเนี่ย ถ้าเราไม่ปาดมุมเนี่ยก็คือเขาจะยกขึ้นมาเวลาเนื้อตอยุบนะครับ แล้วก็จะขังน้ำไว้ทำให้เกิดการเน่าได้นะครับ เราก็คือปาดกันยุบไปก่อนเลยนะครับ ตรงปีกตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปีกตรงนี้เนื้อเขาจะยุบลงไป แล้วก็ปีกเขาผิวเขาเนี่ยจะยกขึ้นมาตรงเนี้ย มันจะเป็นที่กักเก็บน้ำอย่างดีนะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำก็จะขังบริเวณนี้ทั้งหมด แล้วก็จะทำให้ หัวไม้ที่เราไปแปะไว้เนี่ยเน่าเสียได้นะครับ เราก็เลยจะทำการปาดตรงนี้ ปาดทั้ง4มุมเลยนะครับ หลังจากที่เราปาดยอดตอสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเอาหัวไม้มากราฟบนตอสามเหลี่ยมนะครับ วิธีการกราฟที่ให้ได้ผลดีแล้วก็ส่งเร็วนะครับ ก็คือเพื่อนๆสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือท่อน้ำเลี้ยงของหน่อที่เราจะนำมากราฟนะครับ กับตรงนี้ที่เป็นวงนะครับ ตรงนี้ก็คือท่อน้ำเลี้ยงของตอสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจุดตรงท่อน้ำเลี้ยงตรงกลางนี่ครับ ตรงกลางสุดนะครับ ก็คือ แกนของท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงของเขาจริงๆก็คือ เส้นรอบนอกบริเวณนี้นะครับ จะเป็นเส้นเล็กๆรอบเลยครับ ไม่ใช่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คือแกนท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เราจะทำการเอาท่อน้ำเลี้ยงของหน่อนะครับ วางค่อมนะครับ วางค่อมกันเหมือน วงกลมซ้อนกัน2อันนะครับ ค่อมกันแบบนี้เลยนะครับ แปะไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราวางได้ตำแหน่งนี้นะครับ เขาจะมีการส่งที่เร็วมากนะครับ ต่อไปเราจะทำการติดเทปกันนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็คือจะดึงเทปมาส่วนหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะคว่ำลงไปนะครับ แล้วก็ ดึงเทปส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเอาตัวนี้ไปแปะไว้ข้างใต้ เหตุผลก็คือเพื่อที่จะให้ ตรงเนี้ยเขาจะไม่ติดกับหัวไม้นะครับ เวลาเราไปแปะ เวลาแกะเทปเนี่ย เวลาตอนที่เราแกะเทปก็คือจะไม่ดึงหัวไม้ออกมาจากตอนะครับ เฉพาะแผ่นแรกนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆก็คือแปะไปตรงเนี้ยเขาจะไม่ติดหัวไม้นะครับ แล้วเราก็กดไปเบาๆนะครับ อันแรกไม่ต้องกดแรงนะครับ ก็คือกดเพื่อ ประคองตำแหน่งไว้เฉยๆนะครับ ว่าให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการตรงนี้นะครับ ไม่ให้มีการขยับ ส่วนเทปอันที่2นี่นะครับ ก็คือเราสามารถกดแรงได้นะครับ ปกติใช้เทปแค่ประมาณ2อันไม่เกิน3อันก็จะติดนะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราแปะไปเราสามารถกดแรงๆได้แค่ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแรงจนถึงขนาด ตอยุบนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ มีอากาศถ่ายเทนะครับ พอครบ7วันเราก็แกะเทปแล้วก็สามารถนำลงไปปลูกได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีกราฟยิมโนจากตอแก้วมังกรแบบนี้นะครับ ไปสู่ตอสามเหลี่ยม ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้แคคตัสหัวหิน 38 ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ